เปิดภาพปิ่นชรินพรนางเอกธิดาวานรโตเป็นสาวสวยในชุดนักศึกษา เติบโตอย่างมีคุณภาพ ฉายแววอนาคตไกล สำหรับนางเอกดาวรุ่งมาแรงปิ่นชรินพรเงินเจริญ ที่โด่งดังแจ้งเกิดจากละครธิดาวานรที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นเธอก็มีผลงานกับต้นสังกัดช่องเจ็ดมาต่อเนื่องอาทิเรื่อง ป้อมปางบัน และรอยรักรอยบาป ปัจจุบันปิ่นชรินพรโตเป็นสาวสวยสะพรั่งวัย สิบเก้า ปีกำลังเข้าสู่รั้วมหาลัยเรียบร้อย โดยเธอเลือกศึกษาในระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเอง สำหรับปิ่นชรินพรเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าประกวดมิสสตีนไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า พร้อมครองตำแหน่งชนะเลิศคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ ก่อนจะได้รับโอกาสเซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดทางช่อง เจ็ด เอช ดี และกลายเป็นนางเอกน้องใหม่ของค่าย